ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรออยอไอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ แอ๊ตเสรีก็สิพาพี่น้องมาเก็บเมล็ดพันธุ์ของดอกชมจันทร์เนาะค่ะ ดอกชมจันทร์ก็สิเป็น พืช สกุลเดียวกันกับผักบุ้งเนาะค่ะ ลักษณะใบ ลักษณะดอกก็คล้ายกันเนาะค่ะ ดอกชมจันทร์นี่ก็สิบานยามมื้อคืนเนาะค่ะ มีกลิ่นหอม ยามมื้อเว็นนี่เพิ่นก็จะหุบเนาะค่ะเนาะ ลักษณะใบก็สิเป็นแบบนี้ ก่อนที่เราสิไปเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ เพื่อพี่น้องบ่ทันได้รู้จักต้นดอกชมจันทร์เนาะค่ะ เดี๋ยวก็รู้จักไปพร้อมกับแอ๊ตเสรีเลยเนาะค่ะ กว่าสิได้เป็นเมล็ด ว่ามันมีพัฒนาการแบบใดเนาะค่ะเนาะ ยอดก็สิคล้ายผักบุ้งค่ะ อันนี้เป็นยอดอ่อนเนาะค่ะ อันนี้มีดอกอัญชัน มียอดดอกอัญชันปนมาหน่อย เนี่ยค่ะ ดอกตูมเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ก่อนที่ สิเป็นเมล็ด ก็เป็นดอกก่อน ก็สิมีลักษณะคล้ายๆกับผักบุ้งเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นซ่อมดอก กำลังออกมา ดอกน้อยๆเนี่ยค่ะ อันนี้ยังเก็บบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ดอกก็ตูมค่ะ หลังที่เป็นตุ๊ปูติ๊ปี้แล้วก็สิ ตูมออกมาค่ะ ดอกชมจันทร์นี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่ทันได้พอเก็บค่ะ แต่ถ้าสิเก็บก็ได้ กินสดก็ได้เนาะค่ะ ก็สิมียางนิดหน่อยค่ะ รสชาติหวาน ถ้าลวกก็แซ่บ แกง แกงส้มเนาะค่ะ ผัดก็แซ่บ เนี่ยค่ะ ลักษณะของดอกชมจันทร์เนาะ อันนี้พอเก็บแล้วค่ะ อันนี้เก็บไปลวกได้เนาะค่ะ หรือว่าจะกินสดก็ได้ค่ะ ถ้าบางคนบ่มัก เอ่อ มันสิมี ติดขมนิดหน่อยเนาะค่ะนะ ตรงเกสร ถ้าบ่มักก็ดึงออก แต่ว่าสำหรับแอ๊ตเสรีก็ กินมันทั้งดอกเนี่ยค่ะ แซ่บ หวานดีค่ะ ลวกพอสลบสลบจักหน่อย เนี่ยค่ะ หลังจากที่ตอนกลางคืนบานแล้วเนาะค่ะ ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้ บ่ได้เห็นตอนบาน ถ้า ถ้าอยากเบิ่งตอนบะตอนบานต้องเบิ่งตอนกลางคืนเนาะค่ะ หลังจากที่บานแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยคือ คือหน่วยผักบุ้งเลยค่ะ คล้ายกันเลย ลักษณะเดียวกัน พี่น้องเคยเห็นบ่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ หน่วยดิบ พอแห้งแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ อยู่หน่วยหนึ่งนี่ก็ถ้าหน่วยสมบูรณ์ค่ะก็สิมี สามถึงสี่เมล็ดเนาะค่ะ ถ้าหน่วยบ่สมบูรณ์ก็มีหนึ่งเมล็ด แล้วแต่ความสมบูรณ์ เดี๋ยวเสรีก็สิพาเก็บเพื่อที่เอาไปปลูกใหม่ ชุดต่อไปเนาะค่ะ ก็ถ้าแห้งประมาณนี้เราก็เก็บได้เลยค่ะ เราก็เก็บเอา เก็บเอา เดี๋ยวก็สิมีข้างในเนี่ยค่ะ สิเป็นในสีขาวเนาะค่ะเนาะ เก็บไว้ไปปลูกชุดหน้า เก็บได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ ถ้าเกินปีหนึ่งเราก็สิบ่เกิดแล้วเนาะค่ะ ข้างในนี่ ถ้าหน่วยแบบนี้บางๆแบบนี้ก็ มีอยู่ในหนึ่ง สองในค่ะ หน่วยใดสมบูรณ์ ก็สิเต็ม สี่ สี่ใน บ้านแอสเซรีก็สิเอิ้นว่าในเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษากลางๆก็สิเอิ้นว่าเมล็ดเนาะค่ะ เก็บเมล็ดพันธุ์ ต้นผัก เอ่อ ชมจันทร์เนี่ยค่ะ ดอกชมจันทร์ แต่งสาวก็ได้ค่ะ ตัดตอกออกแล้วก็ปงใหม่ แต่ว่าประมาณสองปีเนี่ยค่ะก็สิ ให้ผลผลิตบ่ดีแล้วเราก็ปลูกใหม่เป็นปีๆไปเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้ว เมล็ดข้างใน สิเป็นสีขาว เนี่ยค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่เนาะค่ะ เก็บไว้ไปปลูก หรือว่าปลูกเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่านี่แอสเซรีก็สิเก็บไว้ก่อน เอาผึ่งลมเนาะค่ะ ผึ่งลมไว้บ่ต้องตากแดดก็ได้ค่ะ ผึ่งลมไว้ให้มัน หมาดๆแห้งๆ ให้มันแห้งสนิทก่อนค่ะ แล้วเราจั่งค่อยเก็บ ใส่ถุงหรืออุปกรณ์หยังก็ได้ หรือว่าสิใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ถ้ามันแห้งแล้วเด้ค่ะ การเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ ก็ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าปลูกเลยก็ได้ค่ะ ปลูกก็เพาะใส่ถุงหรือว่าสิไปหยอดหลุมก็ได้เลยเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้แอสเซรียังบ่ทันได้เพาะให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็พามาเก็บซะก่อน ลักษณะก็สิเป็น แบบนี้ค่ะ หน่วยขาวๆ ในขาวๆ ไข่ๆใน ไข่ๆในบักขามยามเราหลอนออกนะ พี่น้องว่าบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ ลักษณะของ เมล็ด ของดอกชมจันทร์เนาะค่ะเนาะ ในใหญ่เติบอยู่ค่ะ ในประมาณ หน่อยก็นิ้วก้อยนิดนึงเนี่ยค่ะ อันนี้คือถ้าในแห้งสนิทเนาะค่ะ ถ้าแห้งสนิทก็สิ ขนาด หน่อยน้องกว่านี้นิดนึงค่ะ ถ้าซื้อเพิ่นก็แพงอยู่ค่ะ ถุงหนึ่ง ถุงละยี่สิบบาทได้ประมาณหาในเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ